สวัสดีครับ ผมตั้มจาก CarInner ครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับมาอยู่กับ Toyota Vellfire All New Toyota Vellfire นะครับในเจเนอเรชั่นที่ 4 เวอร์ชัน4.0 ของเรานะครับเรียกว่าใหม่ล่าสุด แล้วก็ Toyota ตอนนี้ก็นะครับถ้าเป็น Vellfire ก็จะทำตลาดเพียงรุ่นเดียวนะครับก็คือ 2.5 HEV หน้าตาดีไซน์นะครับแตกต่างกันไป สัดส่วนตัวรถต้องบอกว่าแทบจะไม่แตกต่างนะครับหรือว่าแตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่ว่าดีไซน์ของ Vellfire ก็จะมีการยกระดับให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับอย่างเช่นนะครับ กระจังด้านหน้าต่างๆนะครับดีไซน์ของกระจังด้านหน้าก็จะมีการตกแต่งเป็นโครเมียมขนาดใหญ่เข้ามานะครับ ตรงนี้ก็ดูเตะตาแล้วก็ดีไซน์ก็แตกต่างกันไปนะครับ ถ้าเราจะดูละเอียดแล้วนะครับ ชุดไฟหน้าก็นะครับ ไม่ได้ต่างกันมากเป็นโปรเจคเตอร์ 3 ดวงเข้ามาเหมือนกัน ไฟต่ำก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ 2 ดวง ไฟสูงก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ 1 ดวง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟ หรี่นั่นเองครับให้มาหมดนะครับไฟหรี่ไฟเลี้ยวในชุดเดียวกันไฟ Daytime Running Light ก็จะอยู่ในชุดเดียวกันทั้งหมดครับ มาพร้อมกับกล้องรอบทิศทางกล้อง 360 องศาเซ็นเซอร์ 8 จุดนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับถือว่า Vellfire รุ่นนี้นะครับจัดเต็มพอสมควร แต่ว่าจุดต่างอีกอย่างที่อยากจะพูดนะครับใน Vellfire รุ่นนี้นะครับนี่ครับ นอกจากราคานะครับคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 4 ล้านต้นๆแล้วนะครับล้อนะครับใน Vellfire รุ่นนี้หรือว่า 2.5 HEV ที่ทำตลาดเพียงรุ่นเดียวนะครับล้อก็จะเป็นล้อขนาด 19 นิ้วเหมือนกับใน Toyota Alphard รุ่นท็อปหรือว่าในรุ่น Luxury เช่นกันครับ ล้อ 19 นิ้วนะครับมาพร้อมกับยาง 225 55 R19 ครับนี่ครับ ลวดลายดีไซน์ก็จะเหมือนกับตัว Alphard Luxury ครับ ดีไซน์เส้นสายด้านข้างนะครับ ก็แทบจะไม่แตกต่างนะครับนี่ครับ เป็นการตกแต่งแบบโครเมียมเข้ามานะครับ แต่ว่ารายละเอียดของโครงสร้างตัวรถแตกต่างกันไปนะครับ อย่างที่บอกตั้งแต่รุ่น Alphard อยู่แล้วว่าโครงสร้างเป็นแบบ TNGA ทั้งหมดครับ รายละเอียดของโครงสร้างแตกต่างกันไป แล้วก็ในเรื่องของการใช้แชสซีต่างๆ ก็จะเป็นแชสซีที่ทันสมัยโครงสร้างตัวรถน้ำหนักเบา แล้วก็ทนต่อการดึงหรือว่าให้ตัวได้ดีครับ มีความแข็งแกร่งนะครับของโครงสร้าง แล้วก็มีการออกแบบจุดยึดต่างๆ รวมทั้งนะครับ เหล็กหรือว่าบาร์ต่างๆนะครับที่เป็น V shape นะครับตกแต่งเข้ามาบริเวณเสา B มาถึงบริเวณเสา C นะครับตรงนี้ก็จะมีเหล็กแบบ V shape เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวรถ แล้วก็ทำให้โครงสร้างตัวรถนะครับมีการขับขี่ที่นิ่งด้วยครับ ช่วงล่างด้านหลังนะครับก็จะเป็นอิสระนะครับเป็นช่วงล่างแบบปีกนกเข้ามาแล้วนะครับรุ่นนี้หรือว่าช่วงล่างแบบปีกนกก็จะเริ่มตั้งแต่ในรุ่น 30 เลยนะครับให้ความนุ่มนวลแน่นอนแล้วก็มีการปรับจูนนะครับในส่วนของค่า K ของสปริงนะครับแล้วก็โช้คอัพที่มีการเพิ่มในเรื่องของค่าความหนืดให้มันขับขี่ได้สนุกมากขึ้นแล้วก็ให้มัน firm มากขึ้นนะครับถ้าเทียบกับใน Alphard ครับนะตอนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่แตกต่างกันไปในเรื่องของสเปคครับ รายละเอียดด้านท้ายนะครับที่อยากจะพูดถึงใน Vellfire แตกต่างจากในตัว 3020 แน่นอนเพราะว่าเอกลักษณ์ของ Vellfire มาตลอดนะครับไฟท้ายก็จะเป็นกรอบใสแต่ว่ารุ่นนี้นะครับมีการเปลี่ยนเป็นไฟท้ายกรอบแดงแล้วนะครับตรงนี้ก็เหมือนกับ Alphard มากครับนะฮะ ใครที่ชอบไฟท้ายแบบสีแดงเข้ามานะครับตอนนี้ Vellfire ก็จะเป็นไฟท้ายแบบสีแดงแล้วแล้วก็นี่ครับเส้นสายก็ดูหรูหราดูสวยงามแล้วก็มี แนวเส้นนะครับแนวนอนนะครับ ขวางตามยาวของบริเวณฝาท้ายทั้งหมดครับ เป็นแบบ LED เข้ามาทั้งหมดครับเรียกว่าด้านท้ายดูหรูหราแล้วก็ดูแตกต่างจากเดิมนะครับถ้าเทียบกับ 20 แล้วก็ 30 แล้ว 40 ก็จะมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนกว่าครับ ภายในของ Vellfire นะครับนี่ครับถ้าตัวรถสีเทาแบบนี้นะครับก็จะได้ภายในสีดำ เบาะนั่งดีไซน์คล้ายกันนะครับแล้วก็จุดเด่นเลยก็คือการออกแบบนะครับบริเวณเสาซีก็จะมี มือจับหรือว่ามีแขนจับที่ทำให้เราขึ้นรถได้อย่างสะดวกสบายเช่นกันนะครับที่รองเบาะต่างๆนะครับให้ความสะดวกสบายครับเบาะนั่งสีดำนะครับ แอบชอบเลยเพราะว่ามันดูกลืนกันทั้งบริเวณแผงคอนโซลนะครับผ้าหลังคาต่างๆนะครับชุดตกแต่งต่างๆค่อนข้างจะดูกลมกลืนนะครับ นี่ครับแอบชอบเลยครับใน Vellfire รุ่นนี้นะครับเพราะว่ามีการใช้วัสดุที่เป็นสีดำตกแต่งเข้ามาตัวรถสีเทานะครับสำหรับ Vellfire นะครับถ้าใครชอบ Vellfire ห้องโดยสารภายในก็จะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับไม่มีสีอื่นให้เลือกเหมือนกับใน Toyota Alphard ครับเบาะนั่งนะครับปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งแถวหน้าและก็แถวที่2นะครับต้องบอกว่าเป็น captain seat ที่ให้ความหรูหราดีแม้ว่าอาจจะต่างจากในรุ่น Luxury บ้างแต่ว่าชุดควบคุมก็สามารถปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดครับมีที่ดันน่องรองน่องเข้ามานะครับแล้วก็พื้นที่ภายในโดยสารต้องบอกว่าเหลือเฟืออยู่แล้วทั้งในส่วนของ legroom แล้วก็ headroom ครับนะครับ ให้มาหรูหราด้วยกันทั้งหมดนะครับแล้วก็ตกแต่งเป็นสีดำทั้งหมดมีช่องวางแก้วน้ำนะครับแล้วก็ชุดควบคุมต่างๆนะครับเป็นไฟฟ้าทั้งหมดครับเนี่ยด้านบนหลังคานะครับนี่ครับหลังคาเป็นหลังคาแบบกระจกเข้ามาเหมือนกันนะครับทั้ง Alphard และก็ Vellfire ดีไซน์ของหลังคาเหมือนกันทั้งหมดครับ ผ้าหลังคาเป็นสีดำแล้วก็ชุดควบคุมต่างๆนะครับที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับก็เป็นสีดำทั้งหมดรวมถึงนะครับนี่ครับไฟสามารถปรับได้ถึง 64 เฉดสีครับสำหรับภายในโดยสารนะครับสามารถปรับไฟได้นะตรงนี้ก็จะติดตั้งเหมือนกันทั้งหมดนะครับทั้งใน Alphard และก็ Vellfire ครับให้มาทั้งหมดนะครับในเรื่องของรายละเอียดความสะดวกสบายในเรื่องของความหรูหรานะฮะ ห้องโดยสารของ Vellfire หล่อเลยนะครับพอเป็นห้องโดยสารสีดำทั้งหมดต้องบอกว่าหล่อมากๆครับนะหน้าจอเหมือนกันนะครับเป็นหน้าจอขนาด 14 นิ้ว ซึ่งมีรายละเอียดการทำงานมีดีไซน์เหมือนกันทั้งหมดแล้วก็หน้าจอของมาตรวัดเรือนไมล์เป็นหน้าจอขนาด 12.3 นิ้วเป็นจอกราฟิกที่ดูสวยงามแล้วก็รายละเอียดเหมือนกันทั้งหมดครับ ให้ช่องเสียบชาร์จไฟมานะครับเป็น USB Type C นะครับ 2.2 ตำแหน่งนะครับมี Wireless Charger นะครับ เหมือนกันทั้งหมดครับเนี่ยพวงมาลัยปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าต้องบอกเลยนะครับทั้งดีไซน์ทั้งรายละเอียดต่างๆนะครับ Alphard แล้วก็ Vellfire นะครับแทบจะไม่แตกต่างกันเลยแตกต่างเพียงรายละเอียดของการตกแต่งนะครับ trim ต่างๆ trim การตกแต่งต่างๆก็จะแตกต่างในเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับนะ มี Head Up Display HUD ติดตั้งเข้ามาด้วยครับนะฮะทั้งในรุ่นท็อปนะครับของ Alphard แล้วก็ทั้งในรุ่นเริ่มต้น 2.5 HEV ทั้ง Alphard แล้วก็ Vellfire ครับนะเหมือนกันทั้งหมดครับแผงข้างประตูต่างๆตกแต่งเป็นแถบเป็น trim ลายโครเมียมเข้ามาชุดควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าตกแต่งเข้ามานะครับนี่ครับช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำนะครับให้มา 2.2 ตำแหน่งแล้วก็แผงแดชบอร์ดต่างๆหุ้มด้วยหนังครับเนี่ย ก็ให้ความหรูหราทั้งหมดนะครับแผงแดชบอร์ดแล้วก็นะครับคอนโซลกลางนะครับก็หุ้มด้วยหนังนะครับเดินตะเข็บด้วยด้ายสีขาวให้ความหรูหราทั้งหมดครับ หรูแล้วก็ดูสปอร์ตมากครับสำหรับในรุ่น Vellfire แล้วก็กระจกนะครับเป็นกระจกนะครับถ้าเราดูจากนะครับฝาท้ายด้านหลังก็จะเห็นกล้องบริเวณกระจกด้านหลังเช่นกันแล้วก็กล้องตรงนี้ก็ถ่ายทอดนะครับภาพออกมาบริเวณกระจกมองหลังทำให้เรานะครับมองภาพได้ชัดเจนในการขับขี่ยามค่ำคืนครับ ก็ถือว่าครบเครื่องนะครับแล้วก็รายละเอียดของความเงียบภายในโดยสารก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่จะเสริมเพราะว่านะครับทาง Toyota ก็เคลมว่าเงียบลงกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับหลายเดซิเบลด้วยกันครับนะฮะมีการออกแบบในเรื่องของยางขอบประตูเป็นแบบ2ชั้น2ชิ้นนะครับทั้งในส่วนของตัวรถที่เป็นยาง1ชั้นและก็บริเวณขอบประตูต่างๆก็จะเป็นยางอีก1ชั้นเช่นกันครับตรงนี้ก็ช่วยเสริมเข้ามาชัดเจนนะครับมีเสียงภายในโดยสารที่เงียบลงกว่าเดิมนะครับตรงนี้ก็ถ้าใครมีโอกาสได้ซื้อได้ไปลองดูนะครับก็ลองเทียบกันดูระหว่างรุ่น 30 แล้วก็ 40 นะครับเพราะว่าเขาบอกว่านะครับ 40 ก็มีเสียงภายในโดยสารที่เงียบลงเยอะครับ ระบบฟอกอากาศก็จัดเต็มนะครับในรุ่นนี้ก็จะให้ระบบฟอกอากาศมาบริเวณเบาะนั่งแถวที่ 2 เท่านั้นแต่ว่าถ้าเป็นการฟอกอากาศทั้งคันหรือว่าทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็จะติดตั้งเอาไว้ใน Alphard Luxury หรือว่าในรุ่นท็อปเท่านั้นครับ รายละเอียดก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับนะ เรื่องความหรูหราความสะดวกสบายแล้วก็ในเรื่องของการ Set up Setting นะครับมีเพียงในเรื่องของช่วงล่างมีเพียงในเรื่องของการปรับจูนเท่านั้นนะครับที่แตกต่างกันไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจาะลึกในรายละเอียดของ Toyota Vellfire ในเวอร์ชันที่ 4 หรือว่าเจชั่นที่เรียกว่า 40 นะครับ รุ่นนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดนะครับ เป็น all new เข้ามาทั้งหมด ทั้งดีไซน์ด้านหน้าด้านหลัง ดีไซน์ของแพลตฟอร์ม เครื่องยนต์นะครับ มีการออกแบบใหม่นะครับ รวมถึงหน้าตาทั้งหมดนะครับ มีการออกแบบใหม่ทั้งหมดครับ ก็จะเป็นรายละเอียดที่ได้เล่าสู่กันฟังนะครับ ว่ามันมีอะไรที่แตกต่างจากเดิมบ้าง แล้วก็เมื่อเทียบกับใน Alphard แล้วนะครับ มันมีอะไรที่แตกต่างนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าสรุปคร่าวๆนะครับว่า Vellfire ก็จะดูสปอร์ตมากขึ้น ช่วงล่างก็จะดูสปอร์ตมากขึ้น เพราะว่ามีการ set up setting ในส่วนของช็อคอัพแล้วก็สปริงใหม่เช่นกันครับ ตรงนี้นะครับเป็นรายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าช่วงท้ายก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Toyota มอเตอร์ประเทศไทยจำกัดที่มอบโอกาสให้เรานะครับมารีวิวทำความรู้จักกับรถยนต์ครอบครัว รถยนต์ MPV หรูนะครับรุ่นใหม่ของ Toyota นะครับต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีความน่าใช้น่าสนใจมากๆครับ